พี่เขยโทษตัวเอง เล่าเหตุการณ์ก่อนรถคว่ำทำให้แอน นภาพรเสียชีวิต จากกรณีเมื่อช่วงเช้าวันที่ 30 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวเศร้า แอน ประถมบันเทิงศิลป์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบนถนนสาย 24 บริเวณกิโลเมตรที่ 134/400 มุ่งหน้าสู่อำเภอนางรอง ห่างจากแยกตะโก 1.3 กิโลเมตร และมีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ เพจเฟซบุ๊กประถมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์ข่าวร้ายหลังแอน นภาพร ประถมบันเทิงศิลป์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เสียชีวิตแล้วสร้างความเสียใจและตกใจอย่างมากให้กับแฟนเพลง สำหรับเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเวลา 6:10 น.วันที่ 30 สิงหาคม ศูนย์วิทยุสภ.เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับแจ้งมีรถกระบะพลิกคว่ำบนถนนสาย 24 บริเวณกิโลเมตรที่ 134/400 มุ่งหน้าสู่อำเภอนางรอง ห่างจากแยกตะโก 1.3 กิโลเมตร ผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ เข้าตรวจสอบพบรถกระบะพลิกคว่ำหงายท้อง ลักษณะข้ามเลนไปอยู่อีกฝั่งของถนน ตรวจสอบภายในรถ พบผู้บาดเจ็บ 3 ราย เป็นชาย 1 ราย และหญิง 2 ราย โดย 1 รายอาการสาหัส จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล เพราะชีพจรต่ำหัวใจหยุดเต้น และมีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณศีรษะ แต่น่าเศร้าที่เสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ แอน นภาพร หรือแอน ประถมบันเทิงศิลป์ ด้านนายรณชัยคนขับรถซึ่งเป็นพี่เขยเล่าเหตุการณ์ว่า ได้ขับรถมาส่งแฟนสาวมาร้องเพลงที่จังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นได้ตีรถกลับถึงที่จังหวัดสุรินทร์เวลาประมาณ 3 นาฬิกา แล้วเตรียมตัวจะออกไปร้องเพลงต่อที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนางสาวนภาพรอายุ 18 ปีน้องสาวแฟน ขอเดินทางมาด้วย ขณะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมา เมื่อขับถึงที่เกิดเหตุเวลาประมาณ 4 นาฬิกา เกิดอาการวูบไม่รู้สึกตัวก่อนรถจะหมุนพลิกคว่ำดังกล่าว คาดว่าเพราะไม่ได้พักผ่อน ตนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก โดยเฉพาะรู้ว่าเมื่อน้องสาวแฟนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้านแฟนสาวคือพี่สาวของแอน นภาพร ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าไม่น่าพาน้องสาวเดินทางมาด้วย